ฟีฟามาเซ ชอบกินไม่ทำทาร์ตแม่งเลยเฮียถึงทำไปมันก็ยังไม่มีใครทำอ่ะกูบอกเลย
กูรู้สึกว่ากูกำลังจะโดนฆ่าทุกหลัง
อ้าวเฮ้ยมึงอยู่ทางขวากูอยู่ทางซ้ายไม่ใช่ละ เพลงเฮีย
เฮ้ยมึงเดี๋ยวก่อนดิมึง จะยืนซ้อนตัวเรามันไม่โดนคิวหรอกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเกิดแล้วอ่ะ
เทป
เป็นไงบ้างเอ้าแล้วใครปิดประตูวะเฮ้ยเปิดดิ เออ
ไอโซดาแล้วอ้าว
ไอ้เหี้ยมันเป็นแน่เลยว่ะ
มึงอะเป็นเนี่ยแต่ ย่อ ใครตายใครตายสีเทาตายเหรอ สีเทามันไม่ได้อยู่กับใครเลยเมื่อกี้ใครอยู่กับ
สีเทา
สีเหลืองอยู่กับพวก
สีเทามันอยู่ห้องเรเตอร์เนี่ยเหรอเอ้า
ไม่
อยู่ห้องเรเตอร์
สีเหลืองไม่ได้เป็นสี ส้มสีเขียวอ่อนอาจจะไม่ได้เป็น มึงกับกูไม่ได้เป็นสีขาวอาจจะไม่ได้เป็น สีน้ำเงินก็อาจจะไม่ได้เป็น สีดำหรือเปล่าวะ
เขาชาวบ้านเขาหมดกันหมดแล้วไอ้เบเลย
อ้าวไอ้เหี้ยหมดอ้าวมึงบอดกูไอ้โยนะมึงเป็นแน่อย่าดิ กูตามสีดำไป เอ้ยโซดาเดี๋ยวกูจะตามไอ้โซดาเราต้องเริ่มแล้วเว้ยเราต้องเริ่มปฏิบัติการยาชิโอริ เฮ้ยฆาตกรแม่งเหี้ยว่ะ แม่งใช้แผนการหลอกล่อไปซ่อมออกซิเจน แพ้แน่เลยแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยกูจำได้ที่สีเทาตายถ้าสีเทาตายสีขาวเป็นว่ามันอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยสีเหลืองทำป่ะสีเหลืองทำสีเหลืองไม่ได้เป็น ไอโซดาไอโซดา
ไม่ได้ออกซิเจน
ไอโซดามึงไปซ่อมฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ซ่อมแล้วมึงไปซ่อมอีกฝั่งหนึ่งดิ โซดา
ไม่กูจะขัดออกซิเจนตายไม่ได้
ไม่พวกเราแพ้
ไม่
ไอโซดามึงแม่งเหี้ยว่ะ
เออ
อ้าวไม่ใช่ว่ะ
เออ
อ้าวสีดำเป็นกูว่าแล้ว
กูว่าแล้วสีขาวต้องเป็นกูไม่หมดสีขาวแต่แรกวะ
ไอ้เหี้ยไม่คือกูไม่รู้ว่าสีขาวเป็นหรือเปล่าไงคือกูจะบอกว่าไอตอนที่มันตัดไอเนี่ยอะไรวะ ไอตอนที่มันตัดไอ นิวเคลียร์ ไอตอนนั้นเว้ยมัน
เอาเพื่อนกูเข้ามาเล่นเอาเพื่อนกูเอาเพื่อนไอคิวเล็กมันเข้ามา
จริงเหรอ ไหนวะ
ไอคิวเล็กมันสีอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ช่างไม่
คิวเล็กเข้ามา อ้าวแล้วมันก็ไป
ไอโซดากูต้องออกสายเข้าใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่มันไม่ เรา
เอาแล้วนะครับผม ตอนนี้ ผมก็ได้มาแล้ว ผมก็ได้เป็นฆาตกรแล้ว
เห็นเปล่า
ไม่ได้เป็นแน่นอนผมบอกเลย อ้าว
นั่นไง
เอามันปิดไฟว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โซดาชิบหายแล้วห้องไฟแม่งอยู่ตรงข้ามไอ้เหี้ยแม่งต้องรอ เดี๋ยวซ่อม
ไม่กูอยู่กับสีเหลืองกูไว้ใจมันกูไว้ใจสีเหลือง
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
ถ้ากูตายสีเหลืองเป็น
อ๋อ
แต่ถ้ากูตายมีสองคนที่น่าสงสัยสีเหลืองกับสีเหลืองกับมึงอะ นั่นไงกูว่าแล้ว
เหี้ยกูแพ้แน่เลย
เย้
กูแพ้แน่เลย ถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่าผมก็อาจจะแพ้แล้วก็ได้ใช่ไหมครับแต่ไม่ครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้น สีเทาโหวต green สีเหลืองโหวต green กูก็โหวต green อ้าวโอ้โห โอ้โห ก็เกินไป ว้าวไอคิวเล็กไม่เป็น เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
ไอโซดาทำไมไอคิวเล็กถึงไม่ได้เป็นรู้ป่ะ ว้ายชนะ กูชนะเย้ แม่งตอนแรกเว้ยแม่งวิ่งเข้ามากูนึกว่าจะแพ้อะไรไอ้เหี้ยจู่ๆชนะเฉยเลย